โอ้ย โอ้ย
โอ้โห
โอ้
เข้าใจแล้วทำไมใช้เวลาเป็นชั่วโมง
เนี่ย ใช้เวลาดิ
โอ้แต่ลายมือสวยนะป๋าโอ้โหข้างหน้าหลัง
โอ้โหเต็มเหยียดเลย
โอ้จะอ่าน
หมดไหมเนี่ย
หมดไหมเนี่ยจานจะยังไง
โอ้ ภาพแบบนี้ คงจะไม่เกิดกับผมหรอก
คืออะไรแต่งคืออะไรแต่งงานใช่ไหม
แต่งงาน
เออ
ผมกลัวชีวิตแต่งงานมาก
อันน่า
กลัวขาดอิสระมาก
อันน่า
กลัวขาดอิสระมาก
อันน่า
มาก
อันน่า
กลัวขาดอิสระ แต่ไม่แน่หรอกของแบบนี้
อืม ไม่มีใครรู้หรอก
ไม่มีใครรู้อนาคต
อืม
พอโตขึ้นความคิดอาจจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า
อ่าเป็นไง
ชีวิตผมก็มีความสุขดีสบายดีพี่ไม่ต้องเป็นห่วง